อ้าว นั่นแล้วเหรอ
ได้พี่
ไม่มีฮอมาเหรอ
โนพี่ นี่ไงยิงไม่เข้าพิงเบตยิงไม่เข้า ล่วงมาเลย เออล่วงตาม
นี่ไง
นี่ไงยิงไม่เข้าพี่ครับยิงไม่เข้าอะไร
เหรอ อ้าว เข้าบ้านมาแล้ว
โอ้ยเกือบเกือบเกือบ ได้พอดีเลย นั่นไง HSTBL ไอเมน
ว้าเครื่องดับเลย
อ่ะ มาละ 2S
จบนะ
จบครับ
นะจบนะ
นายคันยังไม่จบ
คริสเตียนยิงคา52อ่ะ
ไม่จบไม่จบมีอีกมีอีก มีอีกมีอีก
จบนะจบนะฮะ
จบนะ ไม่ผมจะตายแล้ว <laughs> จบนะ
จบนะจบนะ
ปืนก็ยิงไม่ได้พังไปทุกอย่างเลยฮอเฮีย
โอ
สอ้งลำอ่ะ
ใครมันมาเคาะเนี่ย
มันมีคนอยู่ซี
บนหัวไง
โอ้ โอ้โหโอเคแม่งยิงแบบไม่ยั้งเลยอะ ไม่ให้โอกาสเลย
ตายยังวะที่80
รถเสียอยู่มั้ง
เพื่อนตายวะเนี่ยที่80 BBM เพื่อนตายกันนะ คันเดิมเลยที่ยิงมัน
ดูก่อน
ในบีอ่ะ
อ้าวล่วงเรียบร้อย BPM
800 เมตร 800 เรียบร้อย TXT ตัวแตก มันอยู่ขอบไปนั่นนะขอบสะพาน
เรียบร้อย
เครื่องบิน
นี่ไง ลงไปซะสองคัน เออข้างหน้าสุดในสโมกมีคันหนึ่งนะ
นี่เชี่ยเกือบไป
ไล่คันข้างหน้า เนี่ยล่วงแล้วพี่ ฟูจิล่วงแล้ว
ลงตรงไหนนู่น
อีกคันอยู่ไกลๆตรงแถวหลังป้อมมะ เฮ้ยเฮ้ย
ยิงไม่เข้าอ่ะรถเอเออ่ะ
นี่นี่
ทรมานว่ะ
นี่เรียบร้อยไซเจอร์
ปันมันปันมัน
ล่วง เพื่อ
มันมาฟ้าเดียวดายไอ้เฮียยิงไม่เข้า แล้วเนี่ย2A7ที่อะไรเนี่ย <laughs> กูจะยิงไงเข้าเลย
โอ้ พี่จีนเอ้าแลกกันไหมโดนจรวดว่ะ
ไอ้2A7แม่งยิงแก้ม
ปึ๊บ
คิกเบสเข้าอ่ะ
ไอ้พวกเกลียดนี่ <laughs> ยิงไม่ได้ก็ต้องบอกคนอื่นให้มายิงแทน
นี่ไง
ไอ้เข็ม800เขาจะโชว์ว่าเขามีปืนกลนะ20
รอมานาน
มิลที่ลั่นเร็ว เร็วกว่าแบตลี่
เฮ้ยไปเร็วกัตลิงได้ไง
เปล่าเร็วกว่าไอ้รถแบตลี่แป๊ะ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  รถมันเล็กกว่า แต่มันดีใน tier มันนั่นแหละมันเล่น tier นี้ก็คือแค่รถวิ่งเล่นเฉยๆทำอะไรไม่ได้ ขนาดแบตลี่รถใน
เพื่อ
tier ยังยิงไม่เอาไม่อยู่เลยตัวแตกประจำ
ได้ไปสองคัน ซ่อมอยู่มันเสียมันเสีย
เลือดไป เพราะกูก็ยิงไปเหมือนกันนะเอา
เออ
Challenger อยู่ตรงไหนอะ
อยู่ข้างหน้าผมพอดีเลย โหแม่งยิงทะลุปืนเลยอ่ะ
แรงจัด
ของโอเยส
โอเยสอยู่หลังซีนี่เข้ามาแล้วเนี่ย โอ้ได้ดูโดนเนี่ย
พ่อไม่เพิ่งผ่านตรงนี้ไป ไปทางซ้ายนะระวังนะ
อ่ะเรียบร้อยโอเยสล่วงฮะ